พลตำรวจตรีวรวัฒน์ มะลิ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 เรียกข้าราชการตำรวจจังหวัดนครสวรรค์ สายป้องกันและปราบปราม กรณีตั้งด่านตรวจปัสสาวะบริเวณถนนพหลโยธิน หน้าโรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 และมีคลิปวิดีโอได้เผยแพร่ทางสื่อโซเชียลและทีวี จนสร้างความเสียหาย จากกรณีที่สื่อโซเชียลบอกว่านครสวรรค์มีเป็นร้อยด่าน และกรณีการเขียนใบสั่ง 500 บาทแต่ปรับ 900 บาท จนสร้างความสับสนให้กับประชาชน โดยพลตำรวจตรีวรวัฒน์ มะลิ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 เผยว่าตามสื่อทีวีและสื่อโซเชียลว่ามีการตรวจปัสสาวะผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์โดยที่ไม่มีความพร้อม ได้ชี้แจงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเป็นคลิปเก่า และได้ทำการตรวจสอบสอบถามผู้ปฏิบัติหน้าที่ในวันดังกล่าว และได้ทำการสอบถามผู้ปฏิบัติหน้าที่ในวันดังกล่าว ได้มีการขออนุญาตจากผู้บังคับบัญชาอย่างถูกต้อง ส่วนเรื่องการเขียนใบสั่งวันดังกล่าวนั้นได้เขียนให้2ใบจริง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการเปรียบเทียบปรับกรณีรถถูกล็อกล้อ โดยแบ่งออกเป็น2ข้อหา คือ 1 จอดรถในลักษณะกีดขวางการจราจรเปรียบเทียบปรับ 400 บาท และ 2 ใช้เครื่องบังคับล้อเปรียบเทียบปรับ 500 บาท ซึ่งทางตำรวจได้ออกใบเสร็จให้ทั้ง2ใบตามเหตุผลทั้ง2ข้อข้างต้น แต่บุคคลที่เป็นผู้โพสต์เรื่องราวดังกล่าวทางโซเชียลได้โพสต์ใบเสร็จที่พนักงานสอบสวนเปรียบเทียบปรับเพียงใบเดียวจากจำนวนทั้ง2ใบทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกิดขึ้น ซึ่งทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดให้ถือปฏิบัติให้ใช้ความอดทน ชี้แจงกับประชาชนโดยใช้เหตุและผล ไม่ควรโต้เถียงไม่ให้ใช้ความรุนแรง และขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย ในการตั้งด่านทุกครั้ง ให้มีผู้บังคับบัญชาชั้นสัญญาบัตรและอุปกรณ์การตั้งด่านต้องมีความพร้อม
ในประเด็นแรกนะครับที่ทางท่านสื่อมวลชนได้ถามมาว่าที่นครสวรรค์ในด่านเยอะนิดนึงนะครับประเด็นนี้เนี่ยเมื่อวันที่ 19 นะ19 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็มาประชุมงานจราจรซึ่งทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ครับพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีท่านผู้บัญชาการก็มอบหมายให้ผมได้กำกับดูแลงานจราจร ก็ได้มาเรียกประชุมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรของสภ.เมืองนครสวรรค์ทุกนายนะครับได้พูดคุยเรื่องการวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับโดยส่วนตัวของทางจราจรเองเนี่ยผมขออนุญาตให้ มอบนโยบายเรื่องการปฏิบัติเนี่ยคืออยากให้เริ่มต้นที่การบริการก่อนเน้นเรื่องการบริการที่หน้าโรงเรียนเป็นหลักพาลูกหลานเขาข้ามถนน นะครับมีการเตือนก็คือเอาข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติเหตุเนี่ยไปบอกไปเตือนเขาเรื่องหมวกเรื่องเมาเรื่องความเร็วอะไรเงี้ยมันจะได้ช่วยกันลดอุบัติเหตุ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนกระทำผิดเนี่ยก็ ถ้าเป็นครั้งแรกเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปถึงขนาดบังคับใช้กฎหมาย อยากให้เป็นเรื่องของการเตือนว่ากล่าวได้นะครับ บริการเตือนว่ากล่าว สุดท้ายจริงๆ ถ้ามันจำเป็นจะต้องจับค่อยเป็นเรื่องสุดท้าย นะครับ ส่วนนี้วิธีการปฏิบัติเนี่ยครับเราก็ได้รับนโยบายจากทางสจรตรซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลมาตรฐานปฏิบัติงานของตำรวจจราจรทั่วประเทศ ใช้หลัก 5S ตามหลักของโครงการสุภาพบุรุษจราจรครับ 1. Smile ครับ เจอปุ๊บยิ้มก่อนเลยพูดคุยคนไทยนะยิ้มก่อน 2. Smart แต่งกายต้องสุภาพเรียบร้อยนะฮะ smart เรียบร้อย 3. Salute salute หมายความว่าปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความสุภาพอ่อนโยนและให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับ 4. มี standard standard ก็คือทำให้มันเป็นมาตรฐาน มี SOP นะครับ SOP คือมาตรฐานการปฏิบัติงานทั่วๆไป นะครับ ในการตั้งด่านเนี่ย ก็จะต้องขออนุญาตจากทาง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดให้เรียบร้อย นะครับแล้วเวลาตั้งเนี่ย อุปกรณ์ทุกอย่างส่วนครบทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตาม ที่เขาสั่งการมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของกล้องวงจรปิด ต้องแบบเรียลไทม์เพื่อความโปร่งใสให้ผู้บัญชาได้กำกับดูแลได้ตรวจสอบได้ เรื่องของการตั้งด่านก็อยู่ที่ว่าสถิติอุบัติเหตุ ที่นี่ผมได้ยินว่าตายปีละ 200-300 ศพน่าจะมากที่สุด อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดการตั้งด่าน ตั้งจุดตรวจกันบ่อยหน่อย แต่ก็ให้มันเป็นเหตุเป็นผลกัน นะครับ อันนี้ประการแรกนะครับ ในส่วนที่2เนี่ยที่ช่วงนี้ที่มีคลิปทางสื่อออกมานะครับ ซึ่งเป็นคลิปเก่าเมื่อ 2 กุมภานะครับ ผมก็ขออนุญาตนำเรียนนี้ครับ ก็ผมก็ได้มาตรวจสอบดูคลิป แล้วก็ทางตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงดู นะครับ แล้วเดี๋ยวรายละเอียด ทางที่พจว.นครสวรรค์ก็คงจะดำเนินการต่อ